People aren't stones. They need regular exercise.
มา ทำ quest กิจกรรมกัน ป่ะ โอ้โหยืนกันเป็นหมู่คณะเลย ไปที่เผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อน เขากำลังทำอะไรกันอยู่ มุงดูอะไรกันอยู่ เราต้องเข้าไปเผือกสิ
Huh? Why are all these people gathered around?
เอ๊ะ ทำไมที่ นี่มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
Did something happen? Let's go take a look.
ไปกันเถอะพวกเราไปดูกันไปเผือกกันเถอะ
How's it looking, Doc? Is there
เป็นยังไงบ้าง หมอ
any hope for him?
มันยังมีทางรอดไหม
Chill, bro. I'm thinking.
ใจเย็นก่อนพวกฉันกำลังหาวิธีอยู่นะ
This dude's Milray, right? What a little champ.
มันชื่
Barely made a noise, despite all the pain he must be in. Did he fight in the war?
อมิวเรใช่ไหม ช่างเป็นหนุ่มน้อยที่กล้าหาญจริงๆ เจ็บถึงขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่ร้องเลยสักแอะ มันเคยอยู่ในสนามรบงั้นเหรอ
That's right. We'd never normally send such a young Tepetlisaur into battle,
ใช่แล้วล่ะ ตามหลักแล้วก็ไม่ควร ให้
but we couldn't stop him.
ซอเลีย นตัวเล็กแค่นี้ เข้าสู่สนามรบเลย
Developed a real knack for sneaking past us and running off to the front line to fight the Abyss.
แต่ พวกเราห้ามมันไม่อยู่ มิวเรมันมักจะ หลบหลีกการคุ้มกันของเรา แล้วแอบเข้าไปในแนวหน้าเพื่อเผชิญหน้ากับอาบิส
He's a smart one, that's for sure. Might not be the strongest, but he ran rings around those abyssal monsters.
มันฉลาดมากเลย ถึงจะ ไม่มีพลังที่แข็งแกร่ง แต่มันก็จัดการพวกอาบิส จนหัวหมุนได้เลย
We even awarded him a warrior's medal after the war ended. But then he took a turn for the worse a few days ago.
หลังจากสงครามเราก็มอบเหรียญตานักรบ ให้แก่มันด้วย
He's been having fainting spells ever since.
แต่นึกไม่ถึงเลยว่าหลายวันมานี้จู่ๆร่างกายของมันก็เกิดปัญหา และหมดสติอยู่บ่อยๆ
<sighs> Poor little guy. Already a battle-worn veteran,
<sighs> อายุ น้อยแค่นี้
yet still so young.
ก็เป็นทหารผ่านศึกที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชคโชนแล้ว นี่นะ
Hey, Kachina, what's going on here?
คาชิน่าพวกเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
Traveler, Paimon! Long time no see.
ลูกชิ้นไพรมอนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
So basically, there's this young Tepetlisaur in our tribe called Milray.
คือเรื่องมันเป็นอย่าง นี้ในเผ่าของเราน่ะมีเจ้าซอเลียน
We're not sure what's wrong with him,
ตัวน้อย ที่ชื่อมิวเร
but
ไม่รู้ ว่าป่วยเป็นอะไร
he's been getting weaker and weaker by the day.
ลมหายใจของมันแผ่วเบา ลงเรื่อย
Ifa's taking a look at him.
ๆพี่อีฟากำลังช่วยวินิจฉัยมันอยู่
Nyan, who he grew up with, is here too.
ไมเยน ที่โตมาด้วย
We're all really worried about him.
กัน กับ มันก็อยู่ด้วยกันเหมือนกัน ทุกคนพากันเป็นห่วงสุขภาพของมิวเรมากเลย
When my daughter got lost in the mountains, it was Milray who helped bring her back.
ตอนที่ลูกของฉันหลงทางอยู่ในภูเขา มันก็เป็นคนช่วยพาลูกของฉันกลับมา
To think that he made it through the war, but now that peace has finally come.
มันอุตส่าห์อดทน ผ่าน สงครามมาได้ แต่กลับต้องมาตายในยามที่สงครามสงบลงงั้นเหรอ
Steady there, bro. We'll find a way.
ไม่ต้องห่วง <coughs> ไม่ต้องห่วงนะพวก เรามีวิธีแน่นอน เธอคือ
Ah, you're that
นั่น เป็นซอเลียน
Cuckoosaurus from the vet clinic.
เลียนเสียงสุดแปลกที่สุดในคลินิกสัตวแพทย์นี่นา
Huh? What are you on about?
พูดเหลวไหลอะไรน่ะ
So this Ifa you just mentioned is actually...
งั้น ที่อีฟาพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ
Hey, yo, everyone! Please chill.
ขอให้ญาติซอเลียนที่ป่วย
I think I've got this figured out.
ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกไป ฉันพอจะรู้วิธีแล้วว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
For a juvenile Saurian, he showed remarkable courage in the war,
ในฐานะซอ เลียนตัวน้อย ที่ยัง ไม่บรรลุนิติภาวะ
but he's too young to be using that much phlogiston.
มันแสดงความกล้าหาญที่น่าชื่นชมในสนาม <coughs> ในสงครามที่ผ่านมา แต่เพราะอายุมันยังน้อย และร่างกายของมันใช้โฟชิสตันไปมากเกินไป
As a result, he developed a rare pathological change.
เลยมีอาการแทรกซ้อนที่ หา
The initial symptoms might not have been obvious, but he's gone untreated for so long that
ยากบาง ประการ เกิดขึ้นในร่างกายของมัน
his condition is now very serious.
อาการในช่วงแรก ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่พอปล่อยไว้จนถึงตอนนี้อาการของมันก็รุนแรงมากขึ้นแล้ว
You mean he originally got sick during the war,
หมายความว่า
but the symptoms only just started to show up now?
มันป่วยตั้งแต่ช่วงสงคราม แต่เริ่มแสดงอาการตอนนี้งั้นเหรอ
That's right. He may have just been acting tough this whole time.
ใช่ แล้วล่ะ บางทีอาจเป็นเพราะ
Didn't want his friends stressing out over him.
มันพยายามฝืนมาโดยตลอด เห็นได้ชัดว่ามันไม่อยากจะให้เพื่อนของตัวเองต้องเป็นห่วง เป็นซอเลียนที่ออกเสียงเหมือนสุนัขจริงๆ
Ifa, there must be something you can do, right?
พี่อีฟา น่าจะมีวิธีใช่ ไหม
Please help him.
ขอร้องล่ะ
<sighs> Something this rare? I don't have anything on hand that can treat it.
ฉัน ไม่มียาพิเศษที่ จะรักษา โรคหายากแบบนี้อยู่ในมือหรอก
Good news is that I read about a similar case back when I was still studying.
แต่ ข่าวดีก็คือ ตอนที่ฉันเรียนวิชา แพทย์
The scroll mentioned two essential ingredients.
ฉันเคยเจอบันทึก โรคที่คล้ายๆกันอยู่ ในสิ่งทอเขียนไว้ว่าจำเป็นต้องมีสมุนไพรสองอย่าง
First up, an herbaceous perennial known as an ocean zephyr.
อย่าง แรกคือ
Though they can grow practically anywhere, they're exceedingly rare.
โอซีหญ้าทะเล มันเป็น ไม้ล้มลุกเหรอ อ๋อ ไม่โทบังสระอุอยู่ <laughs> อย่างแรกคือ OC มันเป็นไม้ล้มลุกยืนต้นที่สามารถพบเจอได้ทั่วทุกที่แต่จำนวนกลับมีน้อยมาก
Second,
อย่างที่สอง
honestly, I couldn't figure it out back then either.
ตอน นี้
The name recorded was Sacred Flame Crystal, but there wasn't much else to go on beyond that.
ฉันก็ไม่ เข้าใจเหมือนกัน ชื่อที่ถูกเขียนบันทึกไว้ในสิ่งทอ คือ ผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ก็ไม่มีคำอธิบายอะไรมากแล้ว
Sacred flame? Like the one burning in the stadium?
เพลิงศักดิ์สิทธิ์หมายถึงไฟที่ลุกโชนในลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะเหรอ
When Mualani and I took part in the pilgrimage of the Return of the Sacred Flame,
ตอนที่ฉัน กลับโมลานีเข้าร่
we collected loads of contending sparks during the team stage.
วม จารึกเพลิง ศักดิ์สิทธิ์หวนคืน พวกเราได้เก็บเปลวไฟแห่งการต่อสู้ จากการแข่งขันแบบทีมมาเพียบเลย
Apparently, they're sparks from the Sacred Flame itself. They even make you feel all warm and fuzzy while you carry them.
ว่ากัน ว่ามันคือประกายไฟ ของเพลิง ศักดิ์สิทธิ์
Do you think these crystals might be something similar?
ถ้าพก ติดตัว จะรู้สึกอบอุ่น ผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่พี่อีฟาพูดถึงจะเป็นของคล้ายๆกันหรือเปล่านะ
<sighs> From the name, I'd say we're looking for a rarer, purer form of Sacred Flame.
ฟังจาก ชื่อแล้ว น่าจะ เป็นเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่หาได้ยากและบริสุทธิ์มากกว่านี้นะ
You sure there's even such a thing?
มีของแบบนี้
We've been in Natlan for ages now, but we've never come across anything like that.
อยู่จริงๆเห รอ พวก เราที่มา ที่นัดลานตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เคยเห็นมันเลยนะ
So it would seem, as it happens.
เหมือนจะมีอยู่จริงๆด้วยแฮะ
Huh?
ฮะ
For real, Uncle Pakal?
จริงเหรอคุณน้า
It's a coincidence that I've even heard of it. Apparently, the people of Natlan knew how to make a special kind of sacred flame crystal way back when.
ฉันก็แค่บังเอิญ ได้ยินมาเหมือนกัน ว่ากัน ว่าเมื่อนานแสนนานมาแล้วนัดลานเคยมีวิธีผลิตผลึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ชนิดพิเศษอยู่ชนิดหนึ่ง
I'm not sure exactly how they did it, but the other chiefs might know something.
ฉันเองก็ ไม่รู้วิธีที่แน่นอนเหมือน กัน
I'll go ask them.
บางทีหัวหน้าเผ่าคนอื่นๆอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ ฉันจะลองไปปรึกษาพวกเขาดู
Thank you, Ifa. Your diagnosis was a huge help.
ขอบคุณนะอี ฟา การวินิจฉัย ของเธอ
Mind if I keep you a little longer?
ช่วยได้มากเลย ช่วยอยู่ต่ออีกหน่อยได้ไหม
Sure thing, dude. I'll stick around until we've got some results.
ได้อยู่แล้วฉันจะรอจนกว่าจะรู้ผลก่อนแล้วค่อยไป
Great. In that case,
งั้นก็ดีเลย
let's go our separate ways for now.
ทุกคนเราแยกย้ายกันก่อนเถอะ มีคนต้องเยอะ
Milray needs some proper rest,
มารุม ล้อมที่นี่
and he's not going to get that with so many people gathered around.
เดี๋ยว มิวเรก็ไม่ได้พักผ่อนกันพอดี
I'll let you all know as soon as there's any news. Fingers crossed, he'll soon be on the mend.
ถ้ามี ข่าวอะไรเพิ่มเติมฉันจะรีบบอกทุกคนทันทีเลย หวังว่าจะหายไวๆนะ
What up, my dudes?
ยินดีที่ได้รู้จักนะพวก สวัสดี
<laughs> Hey, come on, chill.
<laughs> ไม่ต้องเก่งขนาดนั้นหรอกนะ
The name's Aoife, a vet from the Flower Feather Clan.
ฉันชื่ออี ฟาเป็นสัตวแพทย์ ของวงปีกบุปผาส่วนนี่
This here's my assistant, Cacucu.
คือ
Dude's all about copying what others say.
คาคู คู ผู้ช่วยของฉัน มันชอบเลียนแบบคำพูดของคนอื่นน่ะ
We're...
พวกเราคือ
The Traveler and Paimon, yeah?
ลูก ชิ้น กับไพมอน ใช่ไหมล่ะเรื่องของพวกเธอน่ะโด่งดังไปทั่วนัดแลนด์แล้ว
Everyone's heard all about you two. You're absolute legends.
ฉันเองก็ได้ยินมาตั้งนานแล้วแหละ
The total package. Brave, wise, and strong.
ทั้งกล้าหาญ
Best hero duo I've ever seen.
ฉลาดรอบรู้ และแข็งแกร่ง
No contest.
นี่พวกเธอคือผู้กล้าที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ
Aw, <laughs> you're making Paimon blush.
<laughs> พูดสักขนาดนี้ฉันก็เขินหมดแล้วละนี่
Truth is, I spent the war treating wounded Saurians.
พูดแล้วก็น่า
Never got a chance to fight alongside you.
อายในช่วงสงครามฉันอยู่รักษาซอเลียนที่ได้รับบาดเจ็บก็เลยไม่เคยมีโอกาสได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเธอเลย นายช่วยซอเลียนไว้ต้องเยอะนายเองก็เก่งเหมือนกัน
<laughs> Yo, thanks, bro. I appreciate that.
ขอบคุณมาก นะพวกคำพูดพวกนี้ฟังแล้วใจฉันฟูเลย
There was always a long line outside Ifa's clinic back then.
ตอนนั้นคลินิก
Even Cacucu was so busy, he was running around like a headless chicken.
ของ พี่อีฟา มีคน ต่อคิวยาวเหยียดขนาด คาโคคูยังวุ่นจนหัวหมุนเลย
Seriously?
แหม
Seriously?
แหม มันไม่ได้แค่เลียนเสียงนะเหมือนมันจะพูดรู้เรื่องด้วยนะเนี่ย และดูกวนๆหน่อยๆด้วย ดูจากตา น่าจะเป็นตัวที่กวนๆนะ
True that. More wounded were piling up by the day.
ใช่แล้วในช่วงสงครามจะมีผู้บาดเจ็บเข้ามาใหม่ทุกวัน
Dude, the Abyss is no joke.
อาบิเจ้าเล่ห์มาก
Sneaky enough to hit us right where it hurts.
มัน ชอบเล็งจุดอ่อนของเผ่า พวกหมอที่ตาย
Lots of docs have dropped at their posts over the last few years.
ในหน้าที่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ไม่ใช่น้อยๆเลย
There's some fresh talent rolling in recently.
ช่วงนี้ฉันสอนเด็กใหม่บางส่วนด้วย
I'm hoping they could step up quick.
หวังว่าพวกเขาจะได้เรียน
But vet med's no joke.
รู้
There's a ton of challenges to overcome before you could be a qualified vet.
ได้เร็วๆ นะแต่ศาสตร์การแพทย์เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากถ้าอยากจะเป็นหมอที่มีคุณภาพ <coughs> ถ้าอยากเป็นหมอที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ก็ต้องผ่านการทดสอบมากมาย ลำบากจังนะ
No matter how hard you hit the books, you're still gonna run into all kinds of weird diseases that are hard to treat.
ต่อให้ เรียนรู้มากมายแต่ ก็ยังต้องเผชิญกับโรคซับซ้อน
Like Milrays,
และ
so rare it doesn't even have a name.
เข้าใจยากหลายอย่าง ก็เหมือนกับโรคของมิวเรนั่นแหละ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครตั้งชื่อให้มันด้วยซ้ำ
If my old man hadn't forced me to read all kinds of different stuff when I was a kid,
ถ้าไม่ใช่เพราะ ตอนเด็กๆฉันถูกพ่อบังคับให้
I'd probably only be able to suggest a more conservative treatment.
ศึกษาหาความรู้ต่างๆมากมาย ฉันก็คงจะ
It's true what they say, bro. There's always more to learn.
แค่ แนะนำการรักษาแบบหัวโบราณเท่านั้น การเรียนรู้นั้นไม่มีจุดที่สิ้นสุดจริงๆ
Oh, so your dad was a vet too?
เอ๋พ่อของอีฟาก็เป็นหมอเหมือนกันเหรอ
Yeah, totally. Our family's medical knowledge has been passed down over generations.
ใช่ แล้ว ศาสตร์ แห่งการแพทย์ของครอบครัวฉัน
My old man started steering me toward being a vet when I was a kid,
สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ น่ะ พ่อ สอนให้ฉัน
schooling me on all kinds of herbs.
รู้จัก กับสมุนไพร ต่างๆ
And man, if I forgot anything,
มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
<laughs> out came the broom.
ถ้า จำไม่ได้เขาก็จะเอาไม้กวาดฟาดฉัน
My family's been vets for generations now.
ครอบครัวของ เราเป็นสัตวแพทย์มาหลายชั่วอายุ
No clue who it was that kicked off the tradition, though, you know?
คนแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าบรรพบุรุษรุ่นไหนที่เริ่มอุทิศตนด้านนี้
Back when I was a kid, my dad said something about our skills being medicine born of guilt.
ตอนเด็กๆเหมือนพ่อจะเคยบอกว่านี่เป็น ศาสตร์
But the reason we got into it doesn't really matter.
การแพทย์ที่เกิดจาก ความรู้สึก
What matters is that it's useful.
ผิด ไม่สำคัญหรอกว่าจะเกิดขึ้นมาจากอะไร สิ่งสำคัญก็คือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ต่างหาก
Guilt? Sounds pretty strange to Paimon.
รู้สึกผิด ปกติแล้วต้องทำอะไร ผิดก่อน
Usually you only feel guilty when you've done something
ถึงจะรู้สึกผิดไม่ใช่หรอ
wrong.
พูดจาแปลกๆจัง
Who knows? After he passed, there wasn't anybody else I could ask.
ใครจะไปรู้ล่ะ หลัง จากที่พ่อฉันเสียชีวิตไป
I figure it's because guilt gnaws at anyone practicing medicine.
ตอนนี้ก็ ไม่มีใครให้ถามแล้ว บางทีอาจเป็น
When you fail to fix someone up,
เพราะ พอเป็นหมอ แล้วรักษาคนไข้ไม่หาย
I've been there.
ก็เลยมักจะรู้สึกผิดขึ้นมาละมั้ง ฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
So I'm going to do my best to make sure that doesn't happen this time.
เพราะ งั้นครั้งนี้ฉันจะ
I don't recall ever seeing a record of any patient with his malady who was successfully cured.
พยายามรักษา อาการป่วยของมิวเร อย่างเต็มที่เลย เ ท่าที่จำได้
So maybe Milray will be the first.
ยังไม่ เคยมีใครรักษาอาการป่วยนี้ให้หายได้ เพราะงั้นมิวเรอาจเป็นซอเลียนตัวน้อยตัวแรกที่หายก็ได้ สู้ๆนะพวก
<laughs> Heck yeah, I do.
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เชื่อมือฉันได้เลย พวกคุณพูดคุยกันอยู่สักพัก
Oh,
เอ๊ะ
looks like the Chiefs are back.
หัวหน้าเผ่ากลับมาแล้ว
Let's go see what they have to say.
เราคุยกันแค่นี้ก่อนละกัน ไปฟังกันดีกว่าว่าพวกเขาจะว่ายังไงกัน โอ้ ยาว น่าจะยาว ตัดจบก่อน